เชิญชมมาแล้ว ที่ออกอะไรของสถานกาชาติหรือว่า มาคนที่สามเราจะเสียด้วยห้าครั้งนะครับ ไม่ต้องเอาเยอะนะครับสิบบาทพอนะครับสิบบาทก็ห้าร้อย นะครับหรือว่าจะเอาบัตรภาษาของเรามาลงตรงกันตรงนี้นะครับมาหาน้องๆของเราวันนี้น้องๆของเราง่วงแย่แล้วนะครับรู้สึกว่าจะเหงานอนมาหลายทีแล้ว นะครับมาเขย่ามากระตุ้นหน่อยว่า จะได้รู้ว่าตู้เย็นอยู่ตรงไหนทีวีอยู่ตรงไหน บางคนก็ไปแอบ มองขวา โอ้โห บางทีก็แอบโทรศัพท์แอบไลน์ไปหาแฟนนี่โอ้เรื่องของธรรมดาครับติ๊กติ๊กติ๊ก โอ้โห จักรยานอะไรครับผมออกแล้วจักรยานโอ้โห จักรยาน จักรยานออกแล้วนะครับอ้าวใครจะเป็นผู้โชคดี
ท่านมีเกียรติโปรดทราบ ถ้าไม่ทราบก็ต้องทราบ ขณะนี้ท่ารถแม่สอด กรุงเทพ พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วค่ะ เดินทางแล้วค่ะ
โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถลาแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา เอ๊ะ ป้าอ่อนแกบอกเข้ามาบางกอกต้องมองซ้ายขวา ระวังเหยียบอ่างกะปิเดี๋ยวคนบางกอกเขาจะตำหนิว่าเรานี่ไก่นา โอ้ยป้าอ่อนโกหกฉันเดินเหงื่อตกเฝ้ามองซ้ายขวา ไม่เจอเลยอ่างกะปิหรือคนบางกอกไม่มีสติจะกินกะปิน้ำปลา โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถลาแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา มาบางกอกนี่งอกจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายเขาช่างไม่อายใจกัน คนบางกอกนี่งอกจริงผู้ชายเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้า เป็นบ้านฉันฟ้าผ่า โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถลาแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา มาบางกอกนี่ของจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายเขาถึงไม่อายใจกล้า คนบางกอกนี่ของจริงผู้ชายเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่า โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถลาเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
โอ้โห บางกอกนะคะ จากโรงเรียนแม่สอดหนึ่งค่ะ ทีมที่หนึ่งนะคะ ของโรงเรียนแม่สอดนั่นเอง สวยงามนะคะ มาค่ะอย่าเพิ่งลงค่ะ สัมภาษณ์นิดนึงอ่า
อ่ะท่าเดิมนะท่าเดิม
ด้านหน้าเลยค่ะเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
ทำท่าสวยๆเหมือนเหมือนที่เราเต้นอ่ะจัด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 นิดนึง
อ่า จัดสวยๆอ่าท่าไหนที่สวยที่สุดคะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เราเราเรียงไงเรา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 ยืนตำแหน่งไหนเมื่อกี้ตอนเต้นอ่ะ อ่าแล้วไม่
ท่าไหนที่คิดว่าสวยที่สุดอะ โพสโพสเพื่อที่จะถ่ายรูป
ครับผม
ข้างหน้าได้เลยนะ
อ่านักร้องด้านหน้าครับแล้วก็ตัวแทนแดนเซอร์หนึ่งคน
มาข้างหน้าได้เลย
ครับผมผ่านไปเรียบร้อยอีกหนึ่งเพลงนะครับผมจากน้องๆโรงเรียนแม่สอดนะครับทีมแรกเลยอ่ะถามน้องๆนิดหนึ่งว่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาครับ
เพราะว่าเป็นเพลงที่สนุกสนานแล้วก็พวกเราชอบด้วยค่ะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ขอคะแนนจากคณะกรรมการเลยวันนี้มีอะไรจะพูดคุยกับผู้ชมและคณะกรรมการครับเชิญครับ
ก็มาวันนี้ก็ ไม่ได้หวังจะเป็นที่หนึ่งค่ะ แต่ถ้าเป็นได้ก็ดี เพราะว่า ปีที่แล้วพวกเราก็เป็นแชมป์
อ๋อ
อยากได้อีกปีหนึ่งค่ะ
โอเคครับผมอ่ะแดนเซอร์กันบ้าง
ค่ะ อ่าถามแดนเซอร์นิดนึงนะคะถามหางเครื่องนะคะ
ครับผม
จะถามว่าท่าไหนที่ยากที่สุดคะ
ก็ไม่ยากสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าครูสอนมาดีค่ะ
อ๋อไม่ยากเท่าไหร่ครูสอนมาดีนะคะเอามีอะไรจะบอกผู้ชมไหมคะ
ค่ะ ก็ขอฝากโรงเรียนแม่สอดด้วยนะคะ ปีนี้มาปีที่สองแล้วนะคะ ก็ปีที่แล้วก็ได้เป็นแชมป์ที่หนึ่ง ก็ขอวันนี้ก็ได้ที่หนึ่งเหมือนกันค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆโรงเรียนแม่สอดนะครับพักผ่อนเลยนะครับนะครับครับโอกาสนี้ครับท่านนายอำเภอแม่สอด
ค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยค่ะ